ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองยโสธร เสนอสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือน พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้การบริหารจัดการ การกำกับดูแลของนายเจียมขันเงิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองยโสธร ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกร.อำเภอเมืองยโสธร มีผลการปฏิบัติงานดังนี้ งานการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดโครงการปฐมนิเทศนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มอบหมายให้กลุ่มโซนศรีวิชัยประกอบด้วย ศูนย์การเรียนรู้ตำบลหนองหิน ศูนย์การเรียนรู้ตำบลสิงห์ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลหนองเป็ด ศูนย์การเรียนรู้ตำบลหนองเรือ จัดโครงการ ณ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลหนองหิน อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร มอบหมายให้กลุ่มโซนสุพรรณหงส์ประกอบด้วย ศูนย์การเรียนรู้ตำบลทุ่งแต้ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลทุ่งนางโอก ศูนย์การเรียนรู้ตำบลนาสมัย ศูนย์การเรียนรู้ตำบลน้ำคำใหญ่ จัดโครงการ ณ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลทุ่งแต้ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร มอบหมายให้กลุ่มโซนบุรพา จัดโครงการ ณ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลตาดทอง อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร มอบหมายให้กลุ่มโซนบดินทร์เดชา ประกอบด้วย ศูนย์การเรียนรู้ตำบลเดิด ศูนย์การเรียนรู้ตำบลดูทุ่ง ศูนย์การเรียนรู้ตำบลขั้นใหญ่ๆ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลค้อเหนือ และศูนย์การเรียนรู้บ้านสำราญ จัดโครงการ ณ ห้องศาสตร์พระราชา สกร.อำเภอเมืองยโสธร วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มอบหมายให้นางสาวภาวดีศิริสาร เข้าร่วมประชุมชี้แจง ตามโครงการเพิ่มทักษะอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อ หลังจบการศึกษาภาคบังคับ จังหวัดยโสธร โดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดยโสธร ณ โรงแรม เจ พี Emerald และมอบหมายให้นางสาวทิชาพรแผงงาม ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมประชุมผ่านโครงการ ผ่านระบบออนไลน์ด้วยโปรแกรม Zoom Meeting วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มอบหมายให้นางสาวจิรภาสุทธิมาศ และนางสาวสิริลักษณ์สุนทรา ครูปวช จัดโครงการปฐมนิเทศนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การศึกษานอกระบบประเภทการศึกษาต่อเนื่อง ดำเนินการออกพื้นที่เข้าร่วมประชุมในระดับตำบล และสำรวจการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เพื่อรองรับการจัดกิจกรรมในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พื้นที่อำเภอเมืองยโสธร ทั้งสิ้น สิบแปด ตำบล การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มอบหมายให้บรรณารักษ์ ครูตำบล และเจ้าหน้าที่ห้องสมุดจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ณ ตลาดบ้านบ่า ตำบลสำราญ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก มอบหมายให้ นางสาวฉัตรวีเมืองสน บรรณรักษ์ ร่วมประชุมยกร่าง แผนการส่งเสริมการอ่านและการรู้หนังสือของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดยโสธร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดยโสธร วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มอบหมายให้ นางสาวฉัตรวีเมืองสน บรรณรักษ์ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดมือถือ และประชาสัมพันธ์แนะนำห้องสมุดประชาชนจังหวัดยโสธร ให้กับนักศึกษา สกรอำเภอเมืองยโสธร ณ ห้องประชุมศาสตร์พระราชา สกรอำเภอเมือง จังหวัดยโสธร วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มอบหมายให้ นางอรวรรณ ยนต์พันธ์ บรรณารักษ์ชำนาญการ นางสาวฉัตรวีเมืองสน บรรณารักษ์ และนางสาวธัญพัฒน์ อุปชัย ครูกศนตำบล จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับเด็กปฐมวัย ร่วมกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านทุ่งนางโอก งานบริหารจัดการเพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา นายเจียมขันเงิน ผู้อำนวยการกศนอำเภอเมืองยโสธร ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกรอำเภอเมืองยโสธร พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพและความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ในวันเริ่มต้นของสัปดาห์ทุกวันจันทร์ ณ สำนักงานสกรจังหวัดยโสธร นายเจียมขันเงิน ผู้อำนวยการกศนอำเภอเมืองยโสธร ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกรอำเภอเมืองยโสธร ดำเนินการประชุมบุคลากรเพื่อทบทวนและวางแผนงานประจำสัปดาห์ ทุกวันจันทร์ ณ ห้องศาสตร์พระราชา สกรอำเภอเมืองยโสธร วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเจียมขันเงิน ผู้อำนวยการกศนอำเภอเมืองยโสธร ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกรอำเภอเมืองยโสธร พร้อมด้วยนางสาวจีรภาสุทธิมาศ นางสาวนิสากรพันพิพัฒน์ และนายสิทธิพงษ์ชัยมาศ เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ สรุปผลการดำเนินงาน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานสกรจังหวัดยโสธร ณ ห้องประชุม ศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา สำนักงานสกรจังหวัดยโสธร วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มอบหมายให้นางสาวจิรภาสุทธิมาศ ตำแหน่งครู เข้าร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำเดือน ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองยโสธร วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มอบหมายให้นางสาววิรัตนาวงศ์คำผา ครูกศนตำบลหนองเป็ด ร่วมกับนางสาวอุทุมพร ยาวโนภาส ครูกศนตำบลขั้นใหญ่ ออกพื้นที่รับนักศึกษาตำบลหนองเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มอบหมายให้นางสาวภาวดีศิริสาร ครูกศนตำบลขุมเงิน เป็นตัวแทนนำตะกร้าใส่แก้วน้ำสิบใบ ตะกร้าสิบใบ และหม้อชาบูสามใบ ร่วมทำบุญถวายกฐิน ณ วัดบึงขุมเงิน บ้านขุมเงิน ตำบลขุมเงิน รับมอบโดยคณะกรรมการหมู่บ้านบ้านขุมเงิน เพื่อส่งมอบวัดบึงขุมเงินต่อไป วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเจียมขันเงิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองยโสธร ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกร.อำเภอเมืองยโสธร และคณะครูบุคลากร ประชุมจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สกร.อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร นายเจียมขันเงิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองยโสธร ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกร.อำเภอเมืองยโสธร และคณะครูบุคลากร เข้าร่วมโครงการสรุปผลการปฏิบัติงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องศาสตร์พระราชา สกร.อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเจียมขันเงิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองยโสธร ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกร.อำเภอเมืองยโสธร พร้อมด้วยนางสาวทิชาพรแผงงาม และนางสาวนิสากรพันพิพัฒน์ รวมเป็นวิทยากรพี่เลี้ยงตามโครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อสร้างความมั่นคง ดำรงศาสตร์พระราชา น้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชา สกร.จังหวัดยโสธร วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเจียมขันเงิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองยโสธร ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกร.อำเภอเมืองยโสธร พร้อมด้วยนางสาวพัชราพรคำมั่น รับใบประกาศสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเงิน ณ ห้องศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชา สกร.จังหวัดยโสธร วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเจียมขันเงิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองยโสธร ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกร.อำเภอเมืองยโสธร พร้อมด้วยคณะครูบุคลากร สกร.อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร ร่วมต้อนรับนายสุรพงษ์ ทิพโอสถ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งจังหวัดยโสธร และคณะ ณ ห้องประชุมศาสตร์พระราชา สกร.อำเภอเมืองยโสธร วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มอบหมายให้นางสาวจีรภาสุทธิมาตำแหน่งครู นางสาวสุธิดาลีลา ครูกศน.ตำบล และนางสาวอุทุมพรยาวโนภาส ครูกศน.ตำบลขั้นใหญ่ ร่วมทอดถวายกฐินสามัคคี อำเภอเมืองยโสธร ณ วัดบ้านดู่ทุ่ง ตำบลดู่ทุ่ง อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าที่ร้อยโทจำนงนนทมาศ ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.จังหวัดยโสธร มอบหมายให้ นางสุวารีบุญปัญญา รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดยโสธร พร้อมคณะ นิเทศติดตามประเมินผลการดำเนินงาน ตามระบบการควบคุมภายในด้านการเงิน บัญชีพัสดุของสถานศึกษาในสังกัดสกร.อำเภอเมืองยโสธร ณ ห้องประชุมศาสตร์พระราชา สกร.อำเภอเมืองยโสธร วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มอบหมายให้นางสุทธิดาลีลา ครูกศนตำบลดู่ทุ่ง ร่วมกิจกรรมสืบสานประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว และประเมินผลผลิตข้าวนาปี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วิสาหกิจชุมชน ศูนย์ส่งเสริมและผลิตเม็ดพันธุ์ข้าวชุมชน นาแปลงใหญ่ตำบลดู่ทุ่ง อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มอบหมายให้คณะครูและบุคลากร ร่วมกิจกรรมวันสมเด็จมหาธีรราชเจ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานลูกเสือจังหวัดยโสธร ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์ รัชกาลที่ หก โรงเรียนยโสธรพิทยาคม อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มอบหมายให้คณะครูและบุคลากร ร่วมพิธีเปิดเทศกาลจุดไฟตูมกา และร่วมเดินแบบผ้าไทย ณ ที่ว่าการอำเภอเมือง จังหวัดยโสธร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองยโสธร ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเนื้อหาสาระในวิดีทัศน์ชุดนี้จะเป็นประโยชน์เพื่อการสร้างความเข้าใจ สร้างความสัมพันธ์อันดี และประโยชน์เพื่อการพัฒนางานจัดการศึกษา ตามสมควรแต่ละกรณีต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ